ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
ตาโพ เวนโย เห ติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ ยา มิจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ
แดนชายของเราหน้าเป๊ะมาก
ยะติตังจ ตาริปุริสยุคานิอาตปุริสปุคลาเอสภะคะวะโต สาวกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทักขินายโย อัญชลิกรณีโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสส ติ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสาเมจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยติตังจตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนะโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณีโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสส ติ พิธีการทำวัดเย็นเจริญพระพุทธมนต์เจริญจิตตภาวนาพร้อมทั้งพิธีการเวียนเทียนประทักษิณบูชาพระธาตุ
คืนนี้นะคะคอนเสิร์ตของเราหน้างานชมฟรีนะคะ
และหลวงพ่อโปร่งแสงในนามนมัสการองค์พระธาตุเชียงชุมในวันนี้
ถึงเที่ยงคืนนะคะ เดี๋ยวจังน้อยที่งานเท่านี่สีร่ำถวายองค์พระธาตุเชิงชุมนะคะ
ได้สำเร็จลงเป็นที่เรียบร้อยกราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระรัตนกรวิสุทธิ์รองเจ้าคณะจังหวัดสกลนคร
รำถวายเสร็จแล้วก็จะเริ่มทำการแสดงเลยนะคะ นะคะ
ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสกลนคร
งานใหญ่มากระดับจังหวัดนะคะจังหวัดสกลนครนะคะ
ที่ได้ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีอนุโมทนาบุญกับวัฒนธรรมจังหวัดสกลนคร
วัดพระธาตุเชิงชุมถือว่าเป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของประจำจังหวัดสกลนครนะคะพี่น้อง
สำนักงานพุทธศาสนาจังหวัดสกลนครตลอดถึงพี่น้องจากสามอำเภอนะซึ่งประกอบไปด้วยวานรนิวาสอำเภอคำตากล้าและ
กดไลค์กดแชร์ได้เลยนะคะ นานแล้วค่ะไม่เคยได้มาเลย ครั้งแรก
เอกนิคมน้ำ
ไม่ค่ะ
ที่เดินทางมาร่วม
ไหว้ขอพรองค์พระธาตุเชิงชุมหลวงพ่อพระแสน
พิธีในค่ำคืนวันนี้ ได้นำของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวิ
อันอันนี้เพิ่นเวียนเทียนก่อนพี่น้องเวียนเทียนเสร็จแล้วก็จะเป็นการรำ
บูชากองบุญนะครับแห่ประถมฤกษ์ในรอบค่ำเวียนรอบเป็นพุทธบูชารอบองค์พระธาตุเชิงชุม
ก็จะเป็นการรำถวายนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ไว้เด้อพี่น้องเด้อผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้เจริญรุ่งเรือง
หลวงพ่อพระแสน
มีความสุขนะคะ
หยิบได้เลยถือได้เลยนะครับอาดนตรีพร้อมอาดนตรีเด้อพินชาวดง
แล้วก็นุซี่คนถือก็ขอให้ปัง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 
อ่าลุงมืดลุงมืดเอา
ปังด้วยกันทุกคนนะคะใครรับชมที่นี่นะคะ
อาพินชาวดงปฐมมาเลือกรอบค่ำเด้ออ่า
บอสรวยอยู่แล้วก็ขอให้บอสรวยพันพันพันล้านเลยนะคะ
ขอทุกท่านจงเป็นผู้ปราศจากทุกข์ปราศจากโศก
แล้วบอสล่ะ ไอ้รอบสามเป็นบอสห้องนี่
ปราศจากโรคปราศจากภัยปราศจากปัญหา
บอสว่างว่างดอกไม้ได้บัดเด้อเพิ่นครบสามรอบแล้ว
อุปสรรคอันตรายทั้งหลายทั้งปวงประกอบกิจใดๆขอให้ประสบแต่ความสำเร็จขอให้ประสบแต่ความเจริญรุ่งเรืองเดินทางไกลๆขอให้ปลอดภัยทุกท่านทุกคนเทอญ
องค์พระธาตุเชิงชุมนะคะ พระธาตุคู่บ้านคู่เมืองของ จังหวัด สกลนครนะคะใช่ค่ะสามรอบครบแล้ว เฮ้ยเขาไปข้างในหรือข้างนอก อันเจ้าหน้าที่เป็นทีมงานเท่าล่ำถวายได้พี่น้องทีมงานเรานะคะ เอา เขาล่ำเดินนี้ ตอนนี้รับชม สองพันสองร้อย ท่านค่ะสาธุสาธุ
บูชาต่อสังฆทานครับเข้าไปกราบหลวงพ่อพระหูแสน ด้านในพระวิหารนะครับส่งได้เลย
คอนเสิร์ตเรางานวันนี้อ่าแสงทองฟินแลนด์ของเรา
ออกมาทำบุญกันได้ครับตามหน่วยบริการ
ทำการแสดงชมฟรีนะคะหน้างานนะคะส่วนออนไลน์ของเราก็กลุ่มปิดหนึ่งร้อยบาทเหมือนเดิมนะคะ
ต่างๆด้านนอกนี้ได้เลยนะครับเชิญทุกท่านได้เลยครับ
ใครซื้อรอบเมื่อวานวันนี้ก็ไม่ต้องซื้อเพิ่มนะคะ
แต่ชีวิตโคกระบือซื้อที่ดินถวายวัดบูชาสังฆทาน ชุดละหนึ่งร้อยบาทถวายน้ำดื่มสามแพ็คหนึ่งร้อยบาทนะครับ ถวายกระเบื้องมุงหลังคาโบสถ์แผ่นละหนึ่งร้อยบาทถวายทองคำหุ้มยอดพระธาตุ
เอา พ่อเข้ามา
ทุกหนึ่งร้อยบาทท่านจะได้รับกระติบข้าวนะครับ ถวายสมทบทุนซื้อเตียงมอบผู้ป่วยติดเตียงทุกหนึ่งร้อยบาท นะครับท่านก็จะได้รับลอตเตอรี่หนึ่งใบครับเขียนชื่อลงข้างหลังพระธาตุจากของสวรรค์ไปเล็กไปใหญ่ครับบูชากองบุญ นะครับชุดแรกเตรียมตัวได้เลยนะครับชุดแรกครับ ชุดแรกเตรียมตัวได้เลยนะ นะครับออกได้เลยครับท่านสทดาบตำรวจสถานีวัฒนธรรมรออยู่ที่ทางโน้น นะครับปฏิบัติหน้าที่ครับ อนุโมทนาบุญคุณนาตยาแก้วเจ้าอินทร์พร้อมครอบครัวนะครับจากจังหวัดร้อยเอ็ดครับถวายกระเบื้องหนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรนะครับสาธุสาธุขออนุโมทนาบุญครับ นางอภัยคุ้มศรีไทยจากอุดรธานีหนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทครับ นางบัวดีปินรักพร้อมครอบครัวนะครับจากเมืองหนองคายหนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทครับ นางสุดใจนางกมลสาวรีนะครับจากหญิงโอเมืองหนองคายครับ หนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทครับ นางสวัยบุตรสักที พร้อมครอบครัวนะครับหญิงโงเมืองหนองคายครับหนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทคุณกทาวุฒิตาลา พร้อมครอบครัวนะครับจากนี้ดอดเมืองสกลนครหนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทครับ คุณสาโรจน์นะครับพงสมบัติ นะครับมาคุณสมบัติบุญนนท์นะครับจากคำโอนนะครับหนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทครับ คุณวรภาโอภาสิริวัฒนกุลนะครับพร้อมครอบครัวครับ หนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทครับนางสาวกัลยาลีพนาม นายธาราอินทรสุวรรณนะครับ นางสาววิมลวันนะครับ จริยะนิติสกุลนะครับจากเมืองสกลนครหนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทครับนางสาวพุทธิมาบุตรพรมนะครับจากทางกว้าง เมืองสกลนครหนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทครับคุณหญิงยาดา อินทรสุวรรณนะครับ
ทุกคนร่วมทำบุญได้นะคะ
จาก ทางโรงเมืองสกลนครครับหนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทครับคุณฉัตรคุณ
ทีมงานนะคะ
อุดมศรีพร้อมครอบครัวนะครับถ้าเชิญชุมเมืองสกลนครหนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทครับคุณเอกวงศ์พันธลักษณ์ นะครับจากเมืองสกลนครหนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทนะครับ
ทีมงานเราก็เตรียมขบวน
คุณวนิดาครับประจักษ์วงศ์ นะครับถ้าเชิญชุมเมืองสกลนครหนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทนะครับนายชินนกรครับ
รำถวายแล้วนะคะ เอาที่นี่ค่ะ
วงคำพร้อมครอบครัวจากตำบลหางโฮงครับ เมืองสกลนครหนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทนะครับนางปุณณดา
เครื่องเสียงตุ้งหนิงไปแล้วจ้ะ
วรรณโพนะครับ จาก จตุรพัฒน์พิมานนะครับจังหวัดร้อยเอ็ดครับหนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทนะครับ อนุโมทนาบุญกับนางสาวกัลยาลีคำงามครับ ไถ่ชีวิตครูกระบือหนึ่งร้อยบาทซื้อที่ดินถวายวัดหนึ่งร้อยบาทครับนางสมบัติ
แดนเซอร์ของเรานะคะทั้งผู้ชายผู้หญิงนะคะ พี่น้องกสิมา
บุญพินิจนางสาว
ร่ำถวายนะคะพี่น้อง
รัตติกรนะครับบุญพินิจไถ่ชีวิตครูกระบือหนึ่งร้อยบาทครับ อ่า ท่านละหนึ่งร้อยบาทเป็นสองร้อยบาทนะครับ นายวรชนชาชุมวงศ์ครับ ไถ่ชีวิตโคกระบือจำนวนหนึ่งร้อยบาทครับ คุณยายบันเทิงนะครับภูมิพิพัฒน์ไถ่ชีวิตโคกระบือหนึ่งร้อยบาทครับ
อ่านั่งร่ำเพื่อกับฟอนได้พี่น้อง
นางชุติมาบุตรพรหม ถวายค่าน้ำค่าไฟนะครับ
เปิด
หนึ่งร้อยบาทครับนายจักรพงศ์ คำหงสาไถ่ชีวิตโคกระบือหนึ่งร้อยบาทครับนางสาวนาตยาแก้วนรินทร์ไถ่ชีวิตโคกระบือหนึ่งร้อยบาทครับ นุชนะนิตยานางสาวนิตยาแก่นจันทร์นะครับ ถวายค่าน้ำค่าไฟยี่สิบบาท ผู้ช่วยศาสตราจารย์บุญส่ง นะครับ คงคำ นะพร้อมครอบครัวครับซื้อที่ดินถวายวัด หนึ่งร้อยบาท คุณฉัตรคุณนะครับเจริญศรีพร้อมครอบครัวซื้อที่ดินถวายวัดหนึ่งร้อยบาท นะครับนางสมหวังหมูยายาครับ หมูเจริญหนึ่งร้อยบาทนางเจริญศรีบุญเวียนออกครับ ของชีวิตโคกระบือหนึ่งพันบาทนะครับ คุณยายเมฆ
งานงานมีถึงวันไหนคะน้องนุชอันนี้ลูกกับพ่อทราบเหมือนกันพี่น้องแต่ว่าของเฮาอ่าทับการแสดงวันที่เมื่อนี้นะคะ วันที่ยี่สิบสองนะคะ
เขียนชื่อได้เลยครับเขียนชื่อได้เลย แดงแก้วนะครับตู้แดงแก้ว เชิญทุกท่านทุกคนนะครับ ท่านที่ยังไม่ได้มีชื่อปรากฏมียศบัตรจากครับมาทำบุญกันได้ เขียนเลยครับเขียนสิครับ มาเขียนเลยครับ
ที่เมื่อเท่ารำถวายนะคะ องค์พระธาตุเชิงชุมนะคะ โดยทีม แดนเซอร์ของเรานะคะ แสงทองฟินแลนด์นะคะ
อนุโมทนาบุญกับนาง เฉลียงเขตสุภานะครับ นางสุภรเขตสุภาเหล่าบัวแดง เมืองสกลนครครับถวายกระเบื้องหนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร เอาเขียนชื่อ เขียนชื่อคุณนาย อนุโมทนาบุญคุณมารุตแซ่แต้ครับพร้อมครอบครัว จากสกลนครนะถวายกระเบื้องหนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรครับ เชิญได้เลยครับเชิญได้เลยครับมาเขียนชื่อ เขียนชื่อทุกท่านทุกคนเลยครับ ฝากชื่อไว้เป็นบุญฝากนามสกุลไว้เป็นทานเด้อพี่น้องเด้อ อนุโมทนาบุญกับนายวิชัย นะครับที่รักน้องนาเขาบอก นะครับคนนายนิคมสกลนครครับหนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาท อุทิศให้พ่อแม่นะครับที่ล่วงลับไปครับ อนุโมทนาบุญกับเด็กหญิง นะครับเอมิกาที่รักน้องนะครับ ที่รักนะครับ จากเมืองสกลนคร หนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรครับ ตำบลนาโพเทศบาล สกลนครครับหนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร เชิญทุกท่านได้เลยครับเชิญทุกท่านทุกคนได้เลยเด้อ นะครับ
มีความดีของคุณนะคะ
เชิญเลยครับมาเขียนชื่อเลยนะมาฝากชื่อไว้เป็นบุญครับ อธิษฐานยกขึ้น ยืนอยู่นี่ละหันหน้าไปหาพระธาตุอธิษฐาน เออยืนอยู่นี่ละอธิษฐานเลย ต่อไปทำบุญกับนายหนึ่งนะครับ คำหนึ่งเนาะนะครับตำบลสว่างพนานิคมสกลนครครับ หนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร นายบุญใจศรีเมืองรองพร้อมครอบครัวนะครับจากหนองสลานาโม เมืองสกลนครครับหนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร นาง ชัชยา นางนะครับ นางสาวพัชพรแก้วดีครับนายพุทธิสันอิทธิแสง นะครับถวายกระเบื้องหนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทที่เจ้ากรรมนายเวรครับ นะเชิญได้ครับมาเขียนชื่อมาฝากชื่อไว้เป็นบุญฝากนามสกุลไว้เป็นทานเลยครับ นางกาไลนะครับสารทองดี
เสร็จแล้วนะคะพี่น้อง
หนองกระหลงวังข้างสกลนครครับหนึ่งแผ่นหนึ่งร้อยบาทอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะ
นะคุณยายอารมณ์นะครับ
เพราะว่าที่บ้านเท่ากันแหละสอบได้สอบใช่บ่นี้ได้สอบใช่บ่
หนึ่งร้อยบาทครับ
สอบแบบ
นางดวงฤดีสารทองดีครับ
บ่ถึงชั่วโมงพี่น้อง ยังไม่ถึงชั่วโมงนะคะ
หนึ่งร้อยบาทนะอุทิศให้ คุณไพศาลทองดีครับ นะครับนางขึ้นนะครับทองคำครับพร้อมครอบครัวเนาะนะครับจดหมายมุมดำครับ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ